พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า ในการนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในฐานะทรงเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ ชีวภาพและเคมี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นเวทีการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งผลงานวิจัยและความก้าวหน้าล่าสุดในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นานาชาติ ซึ่งเน้นถึงบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี กับการแก้ปัญหาด้านสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health ขององค์การอนามัยโลกโดยเป็นแนวคิดและวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพแนวทางใหม่ที่ได้รวมแนวทางปฏิบัติทั้งด้านสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาศักยภาพทรัพยากรบุคคลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาการของโลก เพื่อที่จะสามารถนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุม
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมที่การประชุมครั้งนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญระดับโลก การที่ประเทศต่างๆจะบรรลุเป้าหมายตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวได้นั้น เป็นสิ่งที่ท้าทาย ความสามารถของผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่าย และต้องอาศัยองค์ความรู้หลายด้านประกอบกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ และเคมี อันเป็น พื้นฐานของความรู้ทางการแพทย์ สัตวแพทย์และอนามัยสิ่งแวดล้อม จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆจากประเทศไทยและนานาประเทศ ได้มาร่วมปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ ในการศึกษาวิจัย การเผยแพร่ข้อมูล การประสานความรู้และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน ทำให้หวังได้ว่าการประชุมครั้งนี้จะก่อให้เกิดความร่วมมือในระดับชาติ ระดับภูมิภาคและระดับโลก ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติ บนพื้นฐานของความเป็น หนึ่งเดียวกัน อันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนแท้จริง
ซึ่งภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ มีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากนานาประเทศ รวมถึงองค์กรระหว่างประเทศในระดับนานาชาติ อาทิ องค์การอนามัยโลก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา ร่วมบรรยายในหัวข้อต่างๆ จำนวน ห้าสิบเก้า คนจาก สิบหก ประเทศ และมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนจาก สามสิบ ประเทศนอกจากนี้ยังมีการปาฐกถาพิเศษ การสัมมนากลุ่ม การประชุมเชิงปฏิบัติการ และการประชุมแบบอภิปรายโต๊ะกลม ทั้งยังมีการนำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบของการบรรยายและโปสเตอร์โดยนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน